7 เรื่องจริง ประวัติตูนพิมพ์ปวีณ์ จากนางเอกช่อง 7 สู่นางเอกน้องใหม่ช่อง 3 เรื่องที่ 1 ประวัติส่วนตัว ชื่อจริงพิมพ์ปวีณ์ โคกระบิน ชื่อเล่นตูน เกิดเมื่อวันที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2532 ปัจจุบันอายุ 32 ปี ส่วนสูง 163 เซนติเมตร อาชีพนักแสดงนางแบบ ปีที่แสดงตั้งแต่ปี 2556 จนถึงปัจจุบัน สังกัดช่อง 7 ปี 2557 ถึง 2562 นักแสดงอิสระ 2562 ถึง 2563 ช่อง 3 2563 จนถึงปัจจุบัน เรื่องที่ 2 ประวัติการศึกษา ตูนพิมพ์ปวีณ์ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี เอกออกแบบสื่อปฏิสัมพันธ์และมัลติมีเดีย วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เรื่องที่ 3 จุดเริ่มต้นเข้าสู่วงการ ตูนพิมพ์ปวีณ์ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง และมีผลงานการแสดงเรื่องแรกกับละครเรื่องเซนสื่อรักสื่อวิญญาณ ตอนบ้านทับทางผี หลังจากนั้นก็มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ โดยเธอเป็นหนึ่งในนักแสดงนำในภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง OTP Overtime ร่วมกับ3พระเอกเรย์แมคโดนัลล์ ชาคริตแย้มนาม และอนันดาเออร์เวอริงแฮม ต่อมาในปี 2557 ตูนก็ได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 และหมดสัญญาในปี 2562 ที่ผ่านมา เรื่องที่ 4 ผลงานเด่นที่ทำให้เป็นที่รู้จัก บทบาทตาลจากเรื่อง OT ผีโอเวอร์ไทม์ปี 2557 บทบาทรัตตีจากเรื่องกู้ปรับฉบับหัวใจปี 2558 บทบาทขวัญตาและวังรุ้งจากเรื่องขุนกระทิงปี 2559 บทบาทฝนจากเรื่องมหาหินปี 2560 บทบาทพยาบาลนพวรรณจากเรื่องมือปราบเหยี่ยวดำปี 2561 บทบาทน้ำขิงจากเรื่องเสน่หามายาปี 2561 บทบาทปิ่นมณีจากเรื่องเจ้าสาวจำยอมปี 2561 บทบาทวริศราพลอยเพชรแท้จากเรื่องวิมานมนตราปี 2563 เรื่องที่ 5 จากนางเอกช่อง 7 สู่นางเอกน้องใหม่ช่อง 3 ตูนพิมพ์ปวีณ์ได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 จนในปี 2562 ตูนก็ได้หมดสัญญากับทางช่อง 7 เธอจึงได้ออกมาเป็นนักแสดงอิสระจนถึงปี 2563 ต่อมาก็ได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 3 จนถึงปัจจุบัน ประเดิมผลงานละครเรื่องแรกกับทางช่อง 3 คือเรื่องเกมล่าทรชน รับบทลลิสา เรื่องที่ 6 ด้านความรัก ปัจจุบันตูน พิมพ์ปวีณ์กำลังคบหาดูใจอยู่กับแฟนหนุ่มนอกวงการ โดยคบหากันมานานกว่า 10 ปี เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนและพัฒนาไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นแฟน ส่วนในเรื่องของการแต่งงานนั้นยังไม่มีแพลนที่จะแต่งงานกัน ขอทำงานให้เต็มที่ก่อน เรื่องที่ 7 ผลงานการแสดง ปี 2556 เซนส์สื่อรักสื่อวิญญาณ ตอนบ้านทับทางผี ปี 2557 ละครสั้น ฟ้ามีตา ตอนเพื่อนร่วมห้อง ปี 2558 ไม่สิ้นไร้ไฟสวาท คู่ปรับฉบับหัวใจ บ้านทรายทอง ปี 2559 ขุนกระทิง ปี 2560 มหาหิน ปี 2561 มือปราบเหยี่ยวดำ เสน่หามายา เจ้าสาวจำยอม ปี 2563 วิมานมนตรา ปี 2564 เกมล่าทรชน